แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 19 มีนาคม 2566 เราจะมาอัปเดตสำหรับการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านรู้หรือไม่ว่าสามารถแก้ไขข้อมูลได้จนถึง 1 พฤษภาคม 2566 นี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ วันหยุดแบบนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตหรือมาตอกย้ำความเข้าใจสำหรับหลายคนหลายท่านที่ยังไม่ยืนยันตัวตนนะคะ หรือยืนยันตัวตนแล้วก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟฟรีนะคะ เช็คบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนไม่ผ่านท่านสามารถอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ 2 ช่องทางนะคะ อย่าลืมนะคะช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th และ welfare.mof.go.th ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน หรือท่านสามารถอุทธรณ์ผ่านหน่วยงานทั้ง 7 หน่วยงาน ออมสิน กรุงไทย ธกส.สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพ และศาลาว่าการเมืองพัทยาตามวันและเวลาของแต่ละหน่วยงานนะคะ และสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับการยื่นอุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องดำเนินการขอตรวจสอบหรือขอแก้ไขข้อมูล โดยท่านจะต้องติดต่อที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาด้วยตนเองนะคะ หรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติกำหนด เพื่อขอปรับปรุงหรือแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องซึ่งผู้อุทธรณ์จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ โดยกระทรวงการคลังจะประกาศผลการอุทธรณ์อีกครั้ง ก่อนจะประกาศผลการอุทธรณ์ให้ทราบต่อไปนะคะ และข่าวดีสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ ผู้ลงทะเบียนสามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติ และขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดได้ทุกวัน รวมทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.เริ่มตั้งแต่เสาร์ที่ 11 มีนาคมเป็นต้นมานะคะ และสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.ได้ทุกวัน รวมทั้งวันเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกันโดยสาขาทั่วไปตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาและสาขาในห้างสรรพสินค้าตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถขอแก้ไขข้อมูลได้จนถึง 1 พฤษภาคม 2566 นะคะ